อ้าวสวัสดี อีกช็อตแล้วเรือเขียนแบบเรือประมง ช็อตที่11นะปอแป๊บ11ที่11แล้ว อย่าเพิ่งเบื่อกัน ก็มันยิ่งเข้มข้นขึ้นไปเรื่อยๆการเขียนแบบ ตอนนี้ไม่อธิบาย ให้รู้เรื่อง มันก็จะงงๆตอนนี้ การเขียนแบบเนี่ย จริงๆแล้ว ถ้าเรา เขียนแล้วเข้าใจนะมันจะรู้อะไรตาอะไรเรื่องไม้เรื่องอะไรตาอะไรหมด อย่าไปทำเรือจำลองก็ สนุกสนานคิดออกมาเป็นความจริงได้ เห็นไหม เนี่ยคือเรา ไม่ต้องไปเมคเรื่อง ไปเดาเอา มาตราส่วนของมันมีหมด ทีนี้เรือเนี่ยเราเขียนแบบก็ไม่ใช่จำเพาะจำเป็นจะต้องเป็นเรือประมงอย่างเดียว เป็นเรือเยอะแยะ จะเป็นเรือสำเภาเป็นเรือเอี่ยมจุนจะเป็นเรืออะไรมาอาศัยการเขียนแบบทั้งนั้น อาศัยการเขียนแบบทั้งนั้น เพราะฉะนั้นถ้าเราเป็นแบบตัวอย่างหนึ่งมัน ก็สบายไป8อย่าง <laughs> ตอนนี้ก็เริ่มดำเนินการต่อไป จากคราวที่แล้ว คราวที่แล้วก็เรียกคุยถึงเรื่องการตั้งกงเนี่ย ตั้งกงแต่ละตัวแต่ละตัว ให้ออกมาแบบไหนนะ ก็คือในลักษณะ เหมือนกันเนี่ยตั้งกงมันห่าง16นิ้วแต่ละตัวแต่ละช่องเนี่ย แต่ละช่อง เนี่ยช่องหนึ่งเนี่ยจากเนี่ยนี่ถึง16นิ้วนี่ มีกี่ตัวเนี่ยเราจะรู้กำหนดมาเลยว่า มีเท่าไหร่นะตอนนี้ต่อไปก็จะเป็นการเขียนไอ้นี่ไง เขียนตัวเลขแต่นี้ตัวนี้เราก็ยังไม่เอาตัวเลขยังไม่เอาตัวเลขก็ได้ เดี๋ยวตัวเลขก็ไปใส่ทีหลัง กง ในลักษณะที่กงเนี่ย จริงๆแล้วเรือประมงเนี่ย บางอาจารย์ท่านก็เขียนตั้งแต่หนึ่งหัวไปถึงท้ายเรียงไปเลย แต่ทีนี้ กับผมเรียนมาจากอาจารย์ของผมก็ใช้ตีแบบสองข้าง จาก1 1 1 1ไปหาท้าย1ท้าย2ท้าย3ท้าย4ท้าย5ท้าย6ท้าย1หัว2หัว3หัว4หัว5หัวเป็นอย่างนั้นไป เพราะเวลาเราประกอบกรงเนี่ยตัวบล็อกมันจะได้เข้าหากัน ทุกตัวไปนะกรงบล็อก เพราะฉะนั้น เนี่ยสิ่งละอันพันละน้อยนี่แหละน่าที่น่าศึกษาน่าเรียนรู้นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เป็นไปตามที่ ร่ำเรียนมานะก็ร่ำเรียนมา เอาขั้นตอนต่อไปเนี่ย เราจะทำอะไรก่อน นี่นะนี่ปัญหาเนี่ยมันจะทำอะไรก่อน ว่ากันมา เอาขั้นตอนต่อไปก็ เราจะเริ่มหาความฟ้างแล้ว ความฟ้างของตัวเรือ ความฟ้างตัวเรือเราไปหาที่ตรงไหน นะ เราจะไปหาที่ตรงไหนก็หมายความว่า ประมาณว่าเอาแล้วจะโบราณแล้วกันเอาถ้าโบราณ โบราณก็คือ ความยาวของเรือ1 วานะ ก็ฟ้าง1 ศอก อันนี้ผมทำตามหลักสากลสมัยโบราณนะ1 วา ความยาว1 วาเท่ากัน1 ศอก นะฮะ ไอ้ลำนี้มันเกลือ9 วาก็ความยาวของมันก็คือ9ไอ้ความใหญ่ของมันคือ9 ศอกผมจะเอา9 ศอก นะจะเอา9 ศอก เอาละทีนี้ ในหลักสากลของตอนปัจจุบันนี้ ยกไปยอดไปเลยเป็น10 ศอก10 ศอกก็คือ5 เมตรฟาง5 เมตรใช่ไหม เรือ5 9 วาเพราะจริงๆมันก็คือ9 วาท้วนแล้วตอนลำนี้ไม่มีเกินออกไป9 วาท้วน ก็คือละ5 วาละ1 ศอก9 วาก็9 ศอก9 ศอกเนี่ยเอาผมว่าเอายกไปเลย10 ศอก5 เมตรนะขั้นแรกก็ปั๊บก็มานี่เลย เอาตรงนี้ก่อน นะ ก็เอา5 ศอก 5ไอ ความยาวไอ5ไอยา5 9 วา9 วาก็เอา9 ศอก9 วาก็9 ศอกนี่ผมจะเอา10 หยอกก็คือ5 เมตร5 เมตรก็แบ่งกันมาเลย5 เมตรก็แบ่งมา ปั๊บ 5 เมตร1 2 4 6 8 10 10 ศอกไอ้2 4 6 8 10 5 เมตร ไม่ใช่6 เมตรเอง2 เมตร4 เมตร 6 เมตร8 เมตร10 เมตร10ไม่เอา5 เมตรไม่ใช่10 เมตรเอา5 เมตร2 เมตร4 เมตร5 เมตรความฟางความฟาง5 เมตร ดึงมาเลย5 เมตร ตรงนี้คือ5 เมตรนะ นี่ครับ5 เมตรได้มาแล้ว นะ5 เมตร เมื่อได้มา5 เมตรแล้ว <coughs> ก็มาแบ่งครึ่ง ก็แบ่งครึ่งก็คืออะไรเหลือ แบ่งครึ่งก็คือ5 เมตรก็5 เมตรก็คือ2 เมตร 50แบ่งครึ่งคือ2 เมตร 50ใช่ไหมฮะ2 เมตร 50ก็2 เมตร 50นี่2 เมตร นี่2 เมตร 50นะครับ2 4 5 เมตร5 เมตร2 เมตร2 เมตร 50ไม่ใช่เลยตัวนี้2 เมตร 50เดี๋ยว2 เมตรต้องเอานั่นมาก่อน เดี๋ยว เดี๋ยวหลง นะ นี่คือ2 เมตร 50นะ2 เมตร 50โอเคละ ตรงนี้2 เมตร 50มาทิ้งไปเลย เมื่อได้2 เมตร 50ปุ๊บนี่คือความฟ้าง ความฟ้างของเรือที่เราจะลง นะ ความฟ้างที่เรือจะลง แต่จริงๆแล้ว ถ้าเราจะวาดให้มันไป ในลักษณะ สองเท่าก็ดีก็ได้ แต่ทีนี้ว่ามันเดี๋ยวมันจะ งงในตรงนี้ไง โอเค อ้าว ตอนนี้ไปนี่เม็ดหนึ่งอ้าวโอเคละ อ้าว ไอ้นี่2 เมตร4 เมตร 5 เมตร5 เมตร นี่ความฟ้างของเรือปั๊บ แล้วส่วนสูงอ่ะส่วนสูงเราก็ไม่รู้ที่ต้องยกมาเอง อ้าวส่วนสูงต้องยกมานะอ้าว คงจะไม่ทันละ47 นาทีแล้ว ยกมาก็ได้ยกมา ปั๊บ